เพื่อนกันเพื่อนกันยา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 
เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะ
ยังมีกูอยู่
เฮ้ยยายา
ปีศาจมา
พวกกัน
เฮ้ยสวยมากสวย
มึงอะไร
เฮ้ยโทนี่มึงลองมึงลองยิงยิงยิงเปิด บี ซี ป่ะเผื่อคนเขาจะวิ่งเข้าไปเล่น
ไม่หรอกเบื่อไม่
ไม่ ไม่ลอง
ไม่ ก็ไม่เปิด
ล้มไงก็ไม่มีใครเปิดเฮีย
ไม่เว้ยที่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 
เฮ้ยขอรู้หน่อยขอรู้หน่อยเอาเอาเอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แค่กูต้องไปหากระสุนเพิ่มแล้ว
ที่ บี ซี เขาเล่นใกล้กันเพราะว่าแก๊งแก๊งใหญ่มันมีเยอะมันมีเอ็นไอทุกคนใกล้ใครเอาไป
อะไรอ่ะ
โอเวอร์
ครับ
เอา บี ซีหน่อยดิคุณแซมเอา บี ซีหน่อย
ยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เอา บี ซี ไหม
ยิงให้
ยิงล้มให้
เอาไหมเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยพี่ยิงล้มเลยพี่ยิงล้มเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เล่นในท้ายป่ะเราเล่นในท้าย
ไม่แต่จริงๆก็มีแก๊งลุม บี ซีให้นะครับมีคนโทรมาผม ให้เอาปะล่ะเขาถามว่าให้เอาหรือเปล่า
แล้วมีคนเปิดบีซีแล้วมีคนเปิดบีซีแล้ว
เอาว่าพี่เปิดได้ไหมเดี๋ยวผมตาม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จะมีแค่ลีอ่ะ
สีน้ำตาล
มีแค่ลีที่บีซีให้ตอนแรกอ่ะ
ควรดูด้านหลังลวงมันดีแม่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
สุดท้ายเขาก็ไม่ตีกันเว้ยพี่ดูดิ
เออดูดิ
โอ้โหเหี้ยข้างหลังรวมกันอย่างเยอะเลยสัตว์
อ๋อชีวิต
เฮ้ยระวังหลัง
เดี๋ยวเรารวม
ยืนนี่ยืนนี่แล้วตีเลยให้มันตีเรายืนนี่ก่อน
เออรวมดิรวมแม่งเลยพี่รวมแม่งเลย
รวมเราเลย
กูอยากรู้
ใครเปิดตีเราตอนนั้นเลย
ยังไม่ใครจะรวมมาตีกูอยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ยมา
เออเอาเลย
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
ได้รู้แก๊งไหนก่อน
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเสื้อแดงกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้เล่น
โอเค
ไปไล่เหี้ย
กูต่อยให้กูต่อยให้
สภาออกไม่ยิงสภา
เออสภาออกพี่สภาดิ
สภาเหยียบข้างนอกไม่ยิงอ่ะ
เอากูซะพวกเราล่วงเพียบ
พี่แก
เข้าหลังกูสองแผลแต่หลังกูเป็นรูเนี่ย
ไม่เข้าดาเมจไม่เข้า
ไอ้เหี้ยมันไม่เข้า
ระวัง
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอาแบบทีละคนนะเข้าทีละคนเขาจะปั๊มนะ
รอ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 กูขอปั๊มเอง
บีซีจะปั๊มเพื่อนขึ้นบีซีอ่ะ
เอเกบัมเพนรอหน่อยเกบัมเพนรอหน่อยเกบัมเพนโหลเกบัมเพนโหล
รออยู่
รออยู่รออยู่รออยู่
จะปั๊มจะปั๊มแล้ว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 
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มไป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 ยิงยิงยิง
ไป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 
ปล่อยไม่ได้เพื่อนต้องช่วยปล่อยไม่ได้เพื่อน
อะไรมาดิมาดิเฮียอะไรนะมาดิมาดิ
ไป
ต่อยใคร
ปล่อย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 เหลือไม่กี่คน
ทีเดียวทีเดียวเกตตัวนี้ให้จะให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวมีให้
บังโอ้โหเฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเหลือทีเดียว
เอาจากการ
เอาเฮ้ยเฮียมันไม่เข้า
ปล่อยปล่อยเฉิน
หลงหลงเล่นหลง
โอ้โหแก
เฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยหลบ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 
อ่ะคุณลุง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หมดแล้วหมดแล้วแล้วบีซีหมดแล้ว
ไปเลย
ยังยังปั๊มปั๊ม
เอาดิเอาดิหันหลังกลับดิอย่าวิ่งหนี
มึงอย่าวิ่งวิ่งไปข้างหน้ากันหมดเลย
เข้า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 เอาเลยเอาเลยเลยเลย พี่ต้องนัวกันแล้วพี่ พี่อย่าออกนอกวงพี่กลับเข้าวงก่อนนะพี่
อุ้ยจะมาคิด
สู้สู้พี่อุ้ยเรามีเกงแดงมาแล้วพี่ พี่อย่าออกพี่พี่วิ่งเข้าไปเลยพี่
มาดิสัตว์
โอเค สู้สู้พี่พี่อย่าทำน้อง
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ไป ไป
สวยสวยสวย
ท่าเรือมันรอบสุดท้ายแล้วอะถ้าเขาเห็นตัวหนูวิ่งเลย
รวมดิ
เร็ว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 อีกสามนาทีสามนาที
ใครเอาใครเอาใคร
เมื่อกี้น้ายิงตอนกี่โมงอะ
ก็แค่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตตอนกลางวันบ้าง อยากตื่นนอนในตอนที่แดดมาประจันหน้าแบบ
เฮ้ยเอาไว้เอาแล้วเอาแล้ว
ที่เห็นเป็นพันภาพมาจากทางม่านมีแต่ช่วงเวลาที่
งั้นหนูปรับหมดเวลาตอนสิบสาม
ทราบถ้าเกิดจะบ่นจะด่าว่าหน้าตีก็ได้แต่คาดว่าสุขภาพอยู่ใน
เฮ้ยช่วยจริงช่วยช่วยช่วยเฮ้ย
และบอกกับใจตัวเองว่าปีหน้ากูควรจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีในแบบที่มีค่านะ
เฮ้ยใครมีไอดีไหมใครมีไอดีไหมกูเต็งหนึ่งกูกูคืออีกากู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 คือพญาไทกูคือพญาไท
พญาไทคือใครอ่ะ
จิตและปิดตาที่บอบบางลงข้างในยังคงบรรจงฝัน เข้าไปในโลกที่ไม่ต้อง
เอ้ยเปิดเปิดเดี๋ยวไทม์ซ้ายหน่อยเปิดเดี๋ยวไทม์ซ้ายหน่อย
กับสิ่งที่กำลังงมหาแต่กูก็เลือก
โอ้รอบนี้สีแดงมาแรงมาก
กูคือ number one number two กูคือ number one number two กูคือ number one กูคือ number one กูคือ number one บอกให้แค่นี้กูคือ number one
ที่มันเหลืองมันตายแล้วมันพูดอยู่ปะนะ
มาดิมาดิไอ้สัตว์ใครก็ได้มาดิบางมีไหมบางมีไอดีไหม
ไม่มี
แค่แบบชุบ
กูไม่มี
ชุบใครมา
พี่พี่มึงมีพี่
เอาใช่เหรอ
พี่มึงมี
มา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 
พี่มึงจะห่วงของไปไหนเนี่ย
กูไม่รู้กูจำไม่ได้
เฮ้ยอย่าอย่า
แล้วมึงปลุกปีศาจไอ้สัตว์แล้วมึงปลุกปีศาจขึ้นมา
เอ้ยถ้ามึงทำกูนะมึงกับกูตัดขาดกันไอ้สัตว์ญาติมิตรอะผมไม่มีเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาผม
อย่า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 
เออ
แล้วมึงปลุกปีศาจขึ้นมาแล้ว
ลบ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 
อะไรของ
เอาดิ
ขอบคุณครับปีศาจ
มาดิเดี๋ยวมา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 เฮ้ยเฮ้ยมีเพนไหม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 
กูมีกูมีกูมี
แล้วกูขึ้นมาแล้ว
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เขาไม่เห็นเรา
กูคือพังงาดกูคือพังงาดกูคือพังงาดกูบอกให้เนี่ยกูคือพังงาด
มึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เรื่อง
ยังไม่เพื่อนเราไม่มี
มากูมีกูสงสารให้กูมีกูให้มา
คนได้จะพูดเดียวกัน
เพนปนไม่ได้เพนปนไม่ได้
ไม่ได้
ตัวลืมไป
ชมพูมีชมพูมีมึงมีไอดีป่ะชมพูมีบาร์เลยไอเพนอ่ะ
โอ้โหไม่ได้เหี้ยไม่มี
นี่คืออะไรข้างหลังเขาไม่ตีกันเหรอรวมตีรวมตีเราเหรอ
เฮ้ยไปเฮ้ยไปมามามาพี่ไม่ไหว
เคลียร์หลังปะเคลียร์หลังเคลียร์หลังปะเคลียร์หลังปะเคลียร์หลังปะ
ไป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  มานี่มานี่พี่มานี่
เฉินไปนี่เฉินไปนี่เฉิน
อยู่ด้วยอยู่ด้วยพ่อหนุ่ม
รถลงจากรถไม่ขึ้น
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ขึ้นว่ะเพื่อนไม่ไหวแล้วว่ะของกูขึ้นว่ะ
ลงดิลงดิของขึ้นก็ต้องลงดิ
เอ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือไม่กี่คนเหลือสองเหลือสองเหลือสองเขาปั๊มเขาปั๊มเพื่อนเขาปั๊มเพื่อนเอามาดิเอามือก่อนเลยเลยสัตว์กูเอามือก่อนเลยแล้วกัน
ใช่หรอไม่ทันละพี่ น้องจะตาย น้องจะตาย
สวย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 
พี่ขึ้นพี่ขึ้น
ไม่ได้
ขึ้นเหรอ
อุ้มอยู่
ขึ้น
เอ้ยตามมาตามมาตามมาพี่เดี๋ยวไม่กี่คน
เชี่ย
มาดีมาดีกูพร้อมอากาศด้วยไอ้เหี้ยมาดีจุดจุดเนี่ย เฮ้ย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 พวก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 อย่าเพิ่ง เพื่อนกันเพื่อนกันอยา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 
เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะ
ยังมีกูอยู่
เฮ้ยอย่าอย่า
ปีศาจมา
พวกกัน
เฮ้ยสวยมากด้วย
เฮ้ยไอเรื่องพี่เปิดให้มึงเอาเลยนะ
มึงจะเล่นกับพ่อ
เฮ้ยผมเอาเองผมเอา
ไอเรื่องกูเจ็บทีเดียวกูตายเลยเรื่อง
ผมจะตายเหมือนกันผมจะตาย
ไอเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ผมก็ มาดิมึงกับกูอะมาดิ มาดิกูนะบอลจำกูไว้กูนะบอล
กูบอกแล้วมึงปลุกปีศาจกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
เอา
ปลุกปีศาจเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เฮ้ยบางบางบางบอกเอเลี่ยนดิจะเล่นกับพ่อเหรอลูก
ไม่
เฮ้ย
ไอ้บัง
เฮ้ย
นี่มึงสุดตีนกูให้
เอเลี่ยนไม่ไม่ไม่เงียบเงียบไม่เงียบเงียบ มึงเคยดู อันนี้ปะเทนนิสอะยังอ่อนหัดอยู่นะ
เฮ้ยบังแต่นี่กูใครไม่เห็นกูเห็นกันนะ
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ว่าไงจ๊ะ
โคตรเท่
ไม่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 ต้อง เอ็ม วี พี เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบกิจกรรมนี้คุยกับแม่ที่บ้านด้วยแค่นั้นเองโทรมาสองรอบแล้ว
มันคืองาน
เฮ้ย
ผมเสียละ
เฮฟวี่อยู่ปะวะ
พี่เขียนใช้สนับผมสวนพี่เขียน
จำได้เพื่อน
จะบอกว่าส่วนหนึ่งที่แก๊งเธอชนะเอาเอดีคืนมาสามอัน
ให้ของมันกัน
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้
ไปอยู่เรียนมาชุบ
ในนี้ไม่มีในนี้ไม่มี
แล้วมึงออกมาไงไอ้เหี้ยตัดเลือดกูอีก
เดี๋ยว
โถคนดู
เดี๋ยวเขาจบ
เปิดได้อยู่ของขึ้น
รับทองเลย
กูโคตรชอบมึงไอ้ดำ
กูบอกเลยว่ามึงอะปลุกปีศาจ
สิบนัดอะเนี่ย
ปลุกปีศาจขึ้นมา
หกหมื่นแล้ว
ยอดเลยว่ะปีศาจ
บอกบอกไว้แค่นี้นะ
แทงหลังผมซ้าผมปีศาจเอาซะแล้ว
เขาเรียกว่าการเปิดตัวกูกลับมาแล้วนะ
สุดยอดว่ะไอ้เหี้ยกลับไปที่
ไม่เดี๋ยวก็เขาให้ยอดเดียวเลยให้ยอดเดียว
บอกไว้แค่นี้ง่ายๆจบกิจกรรมนี้คุยกับแม่กูด้วยแค่นั้นเองตะโกนลั่นบ้านเลย
แต่เรื่องฐานน้องผมรับไม่อยู่
ตะโกนลั่นบ้านเลย
มึงฆ่าไม่ตาย
พี่ดีหมดแล้วเฮ้ย
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เขาบอกให้ยืนรวมเขาบอกให้ยืนรวม
ไปขอ
ไม่ได้หมดแล้วจบแล้วจบแล้วรอบท้ายแล้ว
จบแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอนึกว่ามีรอบนึง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย
เขารวมยังได้